เช้าขึ้นมาวันนี้เราไหว้อะไรก่อน ตื่นมาไหว้อะไร ตื่นมาบางคนไหว้พระพรหมพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเทพนั่นโน่นนี่เยอะแยะไปหมดเลย ท้าวสักกะประนมมือไหว้ไปทุกทิศเลย มาตุลีเทพบุตรสงสัย ท้าวสักกะไหว้ใคร ท้าวสักกะบอกว่าไหว้ มนุษย์ผู้มีศีล ภิกขุผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ไหว้พระเสขะไหว้พระอเสขะไหว้พระพุทธเจ้า จิตใจระลึกถึงประนมมือไหว้ไปทุกทิศ ไหว้อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม ก็คืออุบาสกที่มีศีล ท้าวสักกะไหว้ เห็นไหม เทวดาไหว้มนุษย์ที่มีศีล แต่เราไม่รู้เราก็วิ่งไหว้เทวดากัน แต่เทวดาไหว้เราถ้าเรามีศีลอยู่ในศีล ดังนั้นเขาสักการะกันที่ศีล ถ้าโยมไม่มีศีลก็ไม่รู้ว่าใครจะมาสักการะเรา เพราะนั้นเราต้องอยู่ในศีลในธรรม เราต้องมีการลดละความอยาก เราต้องฝึกตนขัดเกลากิเลสสัลเลขธรรม เห็นเขาพยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเห็นเขาพูดมิจฉาวาจาต่างๆ เห็นเขายกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่าน เราจะไม่ทำ